สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่วัด มูลธรรมารามครับอยู่ที่จังหวัดชัยนาท เมื่อสักครู่นี้ผมขึ้นบันได ผมลืมอ่านขั้นไปห้าร้อยหกสิบห้าขั้นครับ ขึ้นไปถึงข้างบนก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรแล้วก็ลงห้าร้อยเมตรไปไหว้หลวงพ่อนาคครับ พอดีก็ขึ้นไปคนเดียวน่ากลัวอยู่ก็ไปเจอหลวงตาท่านอยู่ข้างบน นี่รูปท่านบอกว่าไตวายระยะสุดท้ายแล้วท่านก็เดินขึ้นลงอย่างนี้สามปี อาการป่วยดูแล้วก็น่าจะหายครับดูสมบูรณ์ดีแล้ว ผมจะเข้าไปไหว้พระ ข้างในต่อ ทางเข้า เดี๋ยวตามมาครับ อันนี้ต้องสวมแมสใช่ไหมครับ ถ้าร้อนก็ร้อน ร้อนเพราะ ขึ้นบนยอดเขามา มันเท่าไหร่อ่ะ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งนี่ไข้ไหม เหรอ เพิ่งลงจากยอดเขามา <laughs> พี่เขาบอกว่าปกติเดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้พระข้างล่าง ว่าขาสั่น เดินลงบันไดมามันเหนื่อยไม่เหมือนขึ้นครับ ขาสั่น เพิ่งเคยมาวัดนี้ครั้งแรกครับ <coughs> ชื่อไว้ใช่ไหมพี่ ลำลูกกา ประสิทธิ์ ก็อยู่ในช่วงภาวะไม่ปกติครับต้องลงชื่อไว้ ลำลูกกาก็แล้วกันเนาะปทุม กาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ในวัดครับ ก็บูชาดอกไม้ก่อน เข้าไปไหว้พระ ก็ เดี๋ยวตามเข้าไปครับ ไม่ได้เอามาครับ ไม่เป็นไรเนาะเอาใจไป เนาะ ดอกไม้วางไหนไม่รู้ วางพานนี่เนาะ ผมขึ้นข้างบนยอดเขามา สาธุ กุศลจิตอยู่ที่ใจ ก็ อันนี้คือจะมาไหว้ หลวงพ่อครับก็เป็นที่พึ่งทางใจ ของชาวชัยนาทครับนี้มีมานานแล้ว เดี๋ยว ก็ ข้างในบอกว่าหลวงพ่อโตรอยพระพุทธบาท เจิมหน้าเจดีย์แปดร้อยปีเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปดูครับ อันนี้คือวัดมูลธรรมารามนะครับหลวงพ่อโตอยู่ด้านใน รอยพระพุทธบาทครับ หลวงพ่อโตจะแสดงว่าศาลานี้สร้างมาอาจจะแปดร้อยปีแล้ว เนื่องจากไม่มีการเผาทำลาย ศาลาก็คงอยู่ แปดร้อยปี ก็ หลังจากไหว้พระเสร็จเดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะดู บริเวณครับ เมื่อกี้นึกว่าหลวงพ่อโตอยู่นี่ เจดีย์เจ็ดร้อยปี ไปดูด้วยกัน แปดร้อยปีนี่หมายความว่า เดี๋ยวนะเป็นสมัยสุโขทัยครับ ดูลักษณะของเจดีย์ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ เพราะว่า ทรงระฆังคว่ำ ก็เป็นเจดีย์สมัยสุโขทัยครับ ก่อนสุโขทัย ร้อยปี ก็ เป็นเจดีย์เก่า แต่สมัย แปดร้อยปี ก็นับคำนวณปีพศครับ ก็วัดนี้ก็เก่าแก่พอสมควร เท่าที่ดูประวัติ อันนี้คือวัดมูลธรรมารามอยู่ในฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับ ปกติแล้ววัดนี้ผม ไม่รู้มีชื่อ มาก่อนก็มาถึงมาเห็นก็เพิ่งรู้ประวัติคร่าวๆสำหรับท่านใด ที่รู้ประวัติของวัด หรือความเป็นมาของวัดก็คอมเมนต์ บอกให้ความรู้แก่เพื่อนคนอื่น มีโอกาสก็ตามมาไหว้ครับ อันนี้เขาบอกว่าจะมีซุ้มพระพุทธรูปพันปี รูปหนึ่งเราคงจะอยู่ก็คงน่าจะอยู่ข้างใน ตลาดน้ำเขายังมีไหมครับ อ๋อครับ อ๋อ ปกติเขามีตอนเช้าหรือ อ๋อครับ สำหรับ ที่แกมา วัดมูลธรรมารามก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็มีความรู้หลายอย่าง ที่ไม่เคยรู้มาก่อนนึกว่าเป็นวัดปกติธรรมดา ความโบราณก็มีประวัติความเป็นมายาวนานมาก กับของวัดโดยที่ มีการเกี่ยวพันกับหลวงปู่สวงครับซึ่งเกจิอาจารย์ดังมาก สมัยก่อนผมเคยอ่านประวัติหลวงปู่ศุขเดี๋ยวผมว่าจะตามไปวัดต่อนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่บนยอดเขาวัดมูลธรรมาราม ก็สมัยก่อนนี้มีน้ำตลอด สมัยนี้แห้งเดี๋ยวผมจะ เดิน กลับลงไปจากยอดเขามาไหว้หลวงปู่นาคข้างบนครับ ก็เดินขึ้นมา ห้าร้อยกว่าขั้นทางหลวงตาท่านบอก ก็ความยาวสี่ร้อยกว่าเมตร ก็จะเดินกลับไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรถึงบันไดทางลง ก็ สำหรับเนินนี้ก็เป็น มีก้อนอิฐ ก็เหมือนกันสร้างเจดีย์เก่าอยู่ครับแต่ต้นไม้น่าจะเกิดขึ้นทีหลัง เท่าที่ดูเนินตรงนี้น่าจะเป็นฐานของเจดีย์อะไรสักอย่าง ให้สังเกตทางเดินนะครับ อยู่บนยอดเขา กับทางเดิน ทางทั่วไป นั้นแสดงว่าทางเดินนี้ถูกทำไว้ตั้งแต่โบราณครับ เท่าที่สังเกตจะมีหินเรียงรายอยู่ ตลอดทางเดิน ที่อื่นมันไม่ใช่ อย่างที่เห็นนี่ทางเดินชัดครับ ก้อนหินที่เรียงเนี่ยมีการตกแต่งไว้น่าจะ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วด้วย สำหรับคนไม่เคยมานะครับ ดูด้านนอกรอบๆเส้นทางเดิน ก็วังเวงอยู่น่ากลัวสำหรับคนที่ขวัญอ่อนเราก็ คงก็คงจะกลัวๆประมาณนั้น เราไม่ได้มาร้ายท่านก็ ไม่ทำอะไรเราประมาณนั้นในใจผมคิดแค่นั้นครับ บังเอิญพอขึ้นไปถึงที่ไหว้หลวงปู่นาคไปเจอหลวงตารูปหนึ่ง ท่านบอกว่าเป็นไต วายระยะสุดท้ายท่านก็เลยตัดสินใจบวชและขึ้นมากรรมฐาน สามปีแล้วจากไตวายระยะสุดท้ายดู ผิวพรรณท่านก็หาย เหมือนปกติครับ ที่น่าทึ่งก็คือท่านจะเดินลงขึ้นบิณฑบาตบันไดที่ว่าห้าร้อยกว่าขั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าสูงสี่ร้อย เมตรเนี่ย ขึ้นลงทุกวันนั่นก็แสดงว่าที่ผมขึ้นมาก็ว่าเหนื่อยครับพักสี่รอบ ก็ อาจขึ้นบ่อยๆก็ทำให้แข็งแรงท่านก็หายป่วยเท่าที่ดู ถ้าดูจากจุดแต่ละฐานก็มีก้อนอิฐเก่านั้นแสดงว่าข้างบนนี้มีเจดีย์อยู่มากแต่ละ กลุ่มแต่ละคนที่ขึ้นมาสร้าง ส่วน ฐานเจดีย์ตรงนี้พระเจ้าตากสินมาสร้างทีหลังครับ เพราะว่าตรงนี้จะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาจะมองข้าศึกล่องมาตามน้ำ ประมาณนั้น ก็เป็นจุด สังเกตการณ์ ของโบราณ สำหรับหลวงพ่อนาค ฟังจากหลวงตาท่านพูดก็ องค์ที่ ก่อนนี้โดนขโมยหรือยังไงไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆก็คือหลวงปู่สุขท่านได้ ขึ้นมาประดิษฐานเออที่มาทำกรรมฐานที่นี่ สำหรับทางลงนี้ ผมจะให้ชมทางทางลงนิดๆสำหรับคนที่จะขึ้นมา จิตศรัทธาแรงกล้าสูงขึ้นมาครับมาไหว้พระ ผมพอได้ไหว้พระแล้วผมโล่งลงมา ขึ้นมาถึงนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปไหว้ หลวงพ่อข้างล่างอีกทีหนึ่ง ก็จากจุดนี้ก็จะเห็นบันไดข้างล่างครับ สรุปแล้วหลวงตาท่านบอกว่าห้าร้อยกว่าขั้น ก็ประมาณสี่ร้อยเมตรครับจากนี้ลงไป ก็ขั้นหนึ่ง อย่างที่เห็นขั้นหนึ่งก็กินประมาณ สักเมตรหนึ่งครับความห่าง นี่พักเนี่ยสองก้าวนี้คือเมตรหนึ่งแล้วครับ ก็ประมาณนั้นสี่ร้อยกว่าเมตรห้าร้อยกว่าขั้น เดาไม่ผิด การลงกับการขึ้นจะไม่เหมือนครับกันครับการขึ้นจะเหนื่อยมาก ต้องพักระยะระยะการลงนี้สำหรับคนข้อเข่าขาไม่ดีก็จะลำบากหน่อย ก็สรุปแล้วถ้าแข้งขาไม่ดีทั้งขึ้นทั้งลงก็น่าจะไม่ไหวน่าจะลำบากครับ ตอนนี้ผมเดินลงมาถึงตรงที่ร้อยเมตรสุดท้ายแล้วนะครับจะให้ดูแม่น้ำเจ้าพระยา ทางโน้นจะเป็น เห็นล่องแม่น้ำ เจ้าพระยาแต่ตรงนี้ จะเห็นผักตบชวา มากองกันณจุดนี้แล้วก็จะมีเรือมา เหมือนกับว่ากำจัดผักตบชวาผมดูแล้วเขาก็ไม่ได้กั้นไม่ได้ทำอะไรมันครับ จะว่าคอขวดเลยมันก็ไม่ใช่ครับ เหมือนกับว่ามันมารวมตัวหนากันนะที่จุดเดียว ที่เห็นเรือไกลๆเขาก็กำลังกำจัดผักตบชวาออกครับ เดี๋ยวผมจะลงไปไหว้พระด้านล่าง จุดนี้คนจะมาเยอะเพราะว่าไม่ได้ขึ้นเขาครับ ผมกำลังถึงจุดหมายแล้วก็ชัยชนะแล้วครับขึ้นไปถึงแล้วก็ลงมาถึงด้านล่างแล้ว ลมเย็นดีมากพอสมควร อ่า อันดับต่อไป ทำอะไรครับหาซื้อหวย ประมาณนั้น อันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้พระข้างใน เพราะตอนนี้เขาบอกได้คำเดียวว่าขาอ่อนครับ ขอบคุณครับลุง หาที่ทิ้งขยะครับเพราะถือข้างข้างบนถึงยอดเขาก็ถือกลับลงมา เหนื่อย <laughs> อันนี้เขาก็แบบคล้ายๆมีโรงทานเป็นอาหารที่ ท่านไปบิณฑบาตมา ก็มาบริจาคต่อ สิ่งที่ผมจะหาก็คือ ก็จะไม่ซื้อของมีสี่แปดไหมลุง
ไม่มีนะ
อ่า ไม่เป็นไร
บอสี่แปดมีไหม
ผมต้องหาหวยก็คือสี่แปดครับ สี่แปดมีไหมป่ะ
แต่จะไม่มี ไม่มี
ไม่มีเนาะ ยาวสี่แปดผมไวนา นี่ไหมครับ หนัก เงือดไหล
แปดสี่สิโยม
ฮะ
แปดสี่
โอ้ยเนี่ย
แปดสองเลยค่ะ
ว่าจะเอาสี่แปดไม่มี
เลขดังจ้า
พระ เขาเรียกว่าพระพระผักพระผักใส่ครับ